สวดมนต์ความเพียรพระกิ่งพดีพินาศมาติเดหนึ่้าครั้งที่ยีสามยาพฤษภาคม2 5งพันห้บแดันนี้วันที่ยีสามพฤษภาคม2 5งพันเป็นวันที่23าที่ข้าพเจ้านางสาวกพระคักภัรแก้วคารวายเสียงสวดสาัธายาย พระสงภาพระปฎิและมนต่งตางๆปรวเป็นพุทธบชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจรอาจรอยปุชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอที่ของข้าพเจ้าจงตั้งไม่มีเสืติหรือได้มีสมาธิจดจ่ออัคระเพยังชนะในบทสวนจากต่ตอนนี้อโดยถึงบทที่หนึ่งบระกาศและลายายรังสมาสมุทโธควาพุททังพระว่าตังอภิวาเทมิสขขวัสดีตพระวุตามธรรมันัมมสามิ สุปฏิปันโนพระดสสังคสัโฆสังฆังมากิีุถุยสองปุชาพรไพิพินาพระสมาสมุทโธสุจิรังปริปุโุโธกุฎิหิธละมาโนธานิปารมิหิจะทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสามังคาโตปุชวิและกนตตอยัง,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 งรธงรรมังจะอารมิสตินาปุถุสาบอโสจุมเทวรา สมันตาจักรวาลโสอตาคาจันตุเทวตาสัทมารุเลราชสักสุนันตุสังขมุขถังสักเคตาเมจรุเปคิริสิขาอรตะเตจันตวิเกวิมาณีทีเปยัตเทจขามตุรุปนคหเนทิหวทุมหิเกตเตขึ้นมาเจนตตเทวาสุะอิสมยักขันทระคาคติดแทนตาสติกยามุิวรวัจนเศทวมีนบุคามาุนปรุอายาพันตาคมชนปรออายาพันตาคามสชนรออายาพันต บอรสวดปุพพะพาคะนะมะการละมรสํภพักวะโตราตุสมาสสระมรสภะวะโตราตุสมาสสรนะมรสํภพักวะตตตุสมาสัสรณะมรสําพวบริหาสวดใจสนะคัมะปาทะพุทธังแกนนัคฉามิธรรมังสนังฉามิสังคังสนังฉามิปุติยปิพุทธังสนังฉามิทุอยมิธรรมังสังฉามิทุยสังคังสรังฉามิปุติยปิพุทธังสรังฉามิปุติยปิธรรมังสังฉามิปุติยปิสังคังสังฉามิเบริทหกเบ์สวจักรเ่นวถา นัทีมีสนาอัญญ์พุทธเมสันลังวรังเอเทนสัาจรวชนัสติเมอุสะทานักที่มสนาอัญญธรรมเมสนรเอเทนสัจชนัสติมุสะทานัที่มสนาอัญญสังฆเมสนวรังเอเทนสัจชนะสติมุสะทาบริเจตสวดติรัตนะปะนาะคัาพุทธังนะเมรัตนภูตตะสดีระจิตังธรรมังนะเมรัตนตตะวิสุทธิสารังสังขังนะเมรัตนูตตะ สุส th ีลัทธิเอตังนะเมติรัตนรัตนะตยะมะหังสัมมาสมโสริตาวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายะคยุตะกุระโยขวัสสกปรตังอสุเมตะยัมพิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตะิตะเรสมะสัมภะวีนะโลเก กทจิจะจิเรนจะตาตุภูตังคัมภีระยานวิสัยยานอติพุทธสถานวิริหิปันทิตาชนิหิวิชนยะรูปังโอปันหิเอหิจิกฐันจุปะรักะอัยาเอ,อสันจิสุทุกวิชิตัง,ทาาาตาางเทนะกายะยะนาโมเฮียรัชนะกายะสุวิสุตัมปีสมุป,ปัสสตังมะนะสิ สุทธะปัสสะทะถานังเป็นยะติกานะนะสัพพุสสะตะมะปุลนะปูะปมังทุกขาปามุจจะนะมุขะสารนังคาตานังปูชาอะเหสุปาระมะอภิปูชนัยังนิพพานะสัชชิกิริยายุปะนิสะยะถังสัมมากิเลสสะมะอโสโธถนัสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะ กุสะเลหุปะเสวนียังปานิหิจาปิสางคมมณียะเมวะตาสมาหิตามเตระตะนังสารังคตมหะลัตตินิวงังคระเนโซมณัตเออมัตสะมานา,นนนนา,า,นาปูเชมะจาปิสาสะตังสุปัสสันะจิตาตาตถาลุป,ปาริจาริยาสัาตะธาจะปุนเยนตะธา,าสุปะเตะสขีพระเ,ะเวโม เตเชนตัสจะสถาปิสวิติโหตุโยเจทะธรรมะอิเดยมีปะมาณฑูโตโตกตระพิสามโยมิโยโตสุโคชังปัสโสปนิสสยยะไสยยะอายัมีโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาภะโรปริแตกมะม่ายรักสิคาถา ยโอจคุมาโมหามาลาปะกัทโถสามังลพุโตสุปโตวิวิโตมารสะปาสาอุลิโมจายนโตปะเบสิเขมาชนะตังวิเนยผพุทธังวรันตังสีสารามิโลกสะนาทัญจะวินัยะกันจะตันเตชะสาเตชะยาสิทธิโพตุสภันตรายาจากวินาสเมโตธทมโมจทะโชโยวิยะทสะสัตถุท้าเศสีโลกสะวิสุทธิมาขังนิยานิโกธรรทะ ทาสัตถารีสาตาโอโหสันติกรุชิตินุธรรมพโะเรตังสีสานามิโลกขภะตบังอุปะสันตตาหังตันเตชะยตันเตชะสาเตชะยะสิริภูตุสัพพันตระยาจารยานสมุตุสัทธรรมะเสนาสุขตาลุคโยโลกาสะปาปุปะกิเรสะเชตาสันโตสัยังสันตินิโยชกุจะสวะขาตะธรรมบังวิธิตัง การติสังฆังวรันตังสีสานมามิพุทธานุพุทธังสมะสีรัตถิถิงตันเตชะสาเตชายาสิทิโคตุสัพพันตรายาจาวิดาสมินตุปุริกาบสดสวดนโมการอหะกะคาถา,านโมอารหโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะวิหีติโนนโมโอตมะภัณฑ์มัสะสวะขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีระทิฏฐิโนนโมอโอมาตายารัตสะรัรตนตาตยะสะสาธุการนโมอโอมา กาตีตสะภาษาวัตถุตยสปิณโมการะปะพาเวนะวิคาชันตุปัฏฐานะโมกา,าลานุพาเวนะสุปฏิโพตุสพัพทานะโมกาะสะเตชนะวิทิหิโอมิเตชาวา วริสี่10พฤศจิกาอาหารสมัยโสดเอวามสตังเอกังสมัยอย่างภาควาสเกสุวิหะติกับไปรัวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิภูสังเกีณสัินขัญจัมติหิพิภูตสติหิสภทเหวะอรหันตหิทัสหิจรุกาาตุหิเทวตายคุยนะสันนิิตาหันติาควาตังขัจนายะพิูตสงคัญจาอดโผจะุนงสุทาวาสกายกานังเทวนาเอตตาหงสีอายังโขัควาสเกสวิหติกรัวัุสมิงมหาวันีมหาตาพิภูสังเคีณสัินันจัมติภิพิ อาลังตุหิตทัศหิตจาระกะทารตหิเทวตาเยปพเยนะสนิปติตังหุติพัะขบันตังทัศนายาพิภุสังคันจะยานุนะเมยังปิเยนะภะพรวาเตนุกัสังขเมยามะอุปัสังขบิตวาภะโขโตสันติเกปเจกะาถาปเสยามาติอโดกโวตาเทวตาสยถาภีรามภะพรวาปุริโสสัมมันทิธรรมวาภะหังภาษาลยภาสาลทังวาภะหังสมิเชยะเอวะมีวะสุธา ปว่เสวสุเทเวสุอันตรหิตาพระคัมโตปุโรโตปัตุระสุอะระโผตาเทวตาพระคัมันตังอภิราเทวตาเอกมุตตังสุเอกมุตังเทวตาโคเอกาเทวตาพระคัมโตสันติเกี่ยมคาังภาษีมหาสัมโยภวนาสมินเทวกายอย่งสมคตตอาคตมหอิมังธรรมะสมัยาทักิตาเยวะอปราชิตาสังคติอะระโผอัปราเทวตาพระคัมโตสันติเกี่ยมคาังภาษีตัตระพิโคสมารถังสุจิตังอัตโนชุกะมังสุสาวาเทวเนตตาอิคะเหตวะอิริยานิระคันติปนิตาถิ อะโลโคอ布拉เทวตาเขาโตสันติเกอิมังคาถังพาสิเฉตระวาคีรังเฉตระวาปีฆังอิระคีรังโอหะจะมะเลชาเตจารติสุธาวิมบนาจภูมิตาสุทันตาสุสุนคาติอะโลโคอ布拉เทวตาเขาโตสันติเกอิมังคาถังพาสิเยเกจิพุทธังสานังคาตาเสนาเตคัมมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายาปริปุริสันติเต อรหุภัควาพิขูอามันเตสีเอปูเยนพิคเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวแตรสันิปติตาหุติตถาคตังทัศนยะพิขูสำคัญใจเอปเตพิคเวอเหสุติารมัทนาหันตสมาสัมุทาเทสัมพิพัะวันตานังเอตัปะระมียวัทวตาสันิปติตาเหตุสัลติฐานมัทนาหันโตสมาสัมุทาเตสัมพิพกวันตานัเอตัปปะระมียวัทวตาสันิปติตาพุทสันติเศยทัปิไม่หัางเอตระหิอภิเพิเวเทวายานามาิกิตยสสามิ พิคเวเทวกายางนามานิเทศิสามิพิคเวเทวกายางนามานิตังสุนัธาสัตวคามนสิโรุฑะพระศิสามิติเอวันปันเตติโพเตพิภูภาวะโตปัจจโสสงภะควาเอตัคทโยจัตซิโรกะมะุกกะสังมิยัตพุมะตะพัสสตาเยสิตาคีระขะพะรังวะหิตตาสมะหิตาปุถุสีหาวาสารีนาโรมหาสัพพิสัมพุโนโอทาตะมะสักโอทาตะมะนะสักเสทาวิปัสสนะมะนาวิดาพิโยปัญจะเสถียรวาวเนกาปิรวัทเว sato amurin sata saukai safani ga ta yi tewa kayan fikin tatayi shana da ikawo kai za'atar da makarun su da mafi sasa sasana kai zaba da a iya na manusa na kasana apk sata mara kuma sasa na satari Sa tang ege sahasana a manusana matasong a pge nanta matakweng tisa sa hapirangung tanca sa panga punyaya wawakitawanatap kimanatatu a lodoit saha sa bukwe sahamirate alakayakipan tate wisana sapukowo e wawaham kitaisa mukhirahin enutukaso sa ta sahasa hawefka humaka pirawatawa itik muntahiti muntawana peyasasimo no, muthamana apika mumpikunang sa dumanang sa sahasahe yakhana natawani muthik muntahiti muntawana peyasasimo no, muthamana apika mumpikunang no, sa Satahira tisangasaya kaya natak bening uk hikmatosi timetou naoto yasasi nomor hamanapi kemupik nonasopengan. Iceke so lasasasaya kaya natak bening uk hikmatosi timetou naoto yasasi nomor hamanapi kemupik nonasopik donangan. Wesamita pencak setaya kaya natak bening uk hikmatosi timetou naoto yasasi nomor hamanapi kemupik nonasopik donangan. Begirala sakaiko beg perak sani wesamapi yana ยัขานางไปอยู yes, no ่ราสติเป็นที่เราจะให้โคสุภการิย์ีับรุษองคจัตุรัสราชชายท่าตะถุกประสาสติวันทัพนาทิปีมหาราชเยสสิโสติาพะนามาหะราิมาตยทิฏฐิโดนาตโตยัสสันทรอภิกมุลจ่านจัตัราชที่าะถุกสานสติภูตตานามหาราชเยสสุโสตาปิศพะยนามหรา ทิศมณฑลชุติมตะวันอกโดยอลสิสินมธรระพิการเมียพิการทางสุริยงาชุมรังจ่าที่สังราชาวิปกโคประชาสติ์นะคณะที่ปฏิมหาราชาและสัตยโซปุตตะประชาัฒนาวิจนามาหากาฬิที่มณฑลชุติมณฑลตะวันณยเสิเนมธรรมะพิการเมียิารทางสุริยาตตร่าที่สั่งราชาปุ้วประชาสตะคทีปิมหาราชาสโุตตประชาัวจนามาหาที่มติมันออกโดย่อลสิสิเมรมะ ทาันวัดแม่าัสุขวีกาปิดรทเวเตสมมายังมิท้ภาษาผู่บันจะมิการสถามายาพวีระทจาวิชุตรสาจะทมกขาสะตัวจะกรีุขุทิุเจะปานองถอปามีจักเทวาสะตจมติิตเสีะงนดพนรรยราชาจะมาสะโอะคูปัญจะสิโคเจรติมปโร sukriya wacce sa'idatan marjara cano ta fasa a rajulu. muramman a fikin mulki kuna saboda wani a takoyi na wasa na fadi saka suna tace ga kamfarasattara a kofa ya kasu ha'iru biyu ya muna tattata ta akunan ha ya safi n'ura wani malakai suka เยนค้าราเชสงสัมภารติทิพทาทิชาปะคิวิชิตวัจจคูเวหายาสเตวะนะมะชฌพตาจิตรสุปนาอิติเตสะละมะเปยัญตหานาคภาษานามาสิสุปนตโตเขมมาคาสิพุทุโสสังหิวาจหิอุปวายันตานาคสุปนาสานะมะกัางสุภิทังทิตาวชิระหาเทนะสัมพังอสุลาสิตาภาตโรวาสะวัสิเตขิมโตเยสสิณุปการกันมาสมา อสศราธานะาเวคษาวิปัจจิติจิติจากะหาลาตนมุจิสหาสตัญจากริปุตตาราสาเพเวโรจานามักาจนาหิตวาปริเส็นนาปรหุพธาะะมุปภาคมุงสัมมยธานิพทันเตพิกุณาสักฤินาอาโพจติวาปฏิวิจาเตโชวายุตภาคมม รุณารุเทวาสโมจยัสสสะากรุนากยิกาอเทวายัสสติโนท้าเสตชัสตะกายาสะเพนาตะโมอิิมติติมตนะวัตโยัสสินมธมมะอภิกมุพุกขังสุนเบทุจัเทวาสาลิจสมะจัตุเยยมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทะมัคุประคิตาสริยสุปนิสาเทวาสริยมัคุประคิตานะขัตตานิปะคิตาอะคุทะกาวัสุหวาสวเสตโธสัพโภคะคุริวัตท้าเสตชัสตาายาสะเน safi taiwa saramaki si karu da ala taƙara jarumta ta umar ta kwalipasi na yawarwunan sata mata a tuka

อาคูว ar ิคันสาสอุทารงายาขาอาูเทวินาสัตมัถาหาระคะชามิสก้าจายัาสิโนธานายอาคาวชุเมียยิสาภวิทัเสตายาเตนที่ติตายยามาิคตตายามากะาจายาสิโนสัมพิการามาเสถาจตินามาจะอาจสวานิมานรัิโนอาูอาคปาริมิตาทัศเสตทัศกยาสเป สานัตวันนินอนอิทมาตุชิติมณฑลโนัมโยสันติมะธรรนาภิกาบุญิกขุนังเสรวังสัตเถเทเทวันิายาสัพเพดานัะว่นในามนวะเอนะอภันโเยจันเยสัตติสาสหะปวุทธศติมะคราอะอุคตินะวนาสว่างท่าเขมฆะตังนาคังจสิตติตังสุภามาพระมัตุจจอิุตัยทิมตสหะสันนังโลติสะสุภังคสัมปิวานานสาสัพพามะรุกนางหารมพุจติอุปาภณะติมันโต พระเสด็จาอิสระอากพระเจ้าวัสติโนเตสันจัรมชตตัวอาหารดิโตบริวริโตเตจัสัพเพอภิกันเตสินเวสพามังีมารเนาอภิามิัสสะคนะสามมทยเอคะธรมพันาพระเคนะพันธมทวสมนตาริวรุธาโมวุจตาโคจินังฏิาาเสนณะเสนาอตเสยปนิาตรมหาจัสรังคตวันะเิระวังยธาปุสโเมโเอ็นโตสปิชโคตถาโสจุวติสัมพุทโธสยมวสตังจัสังอภิวะวะคิวนะุมมาตุอามเทีย นาถาพิโคโลเตจะอาตักะมากรุตมตะวันพฤษาสาสังวิการะเกหิปะกาโมเนสังโลมาติอินเจยสเพเพพิตาสังฆามาริยติตายัสสิโนโงทันติสรัตภูเทหิสาวกตาเตชนิสุตติวันทสิบเอ็บวสวดมังคะระสุตังออเสวนาจะัารานังปันทิตานัจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเรตองมังกระตมตะวันปฏิปุปะเทสะวะโสจะกภูเพจะกตะคุณยะตาอัตสัมมาปะณิทิจะ เอตัมมังคารุตมังภาหุสัตจันจะสิปัญจะวินโยจะสซชิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังคะอุตมังมาตาปิโตอุปทานังปุตตะธารสะสังโฆอานาภูราจะกามันตาเอตัมมังคารุตมังานัญจะธรรมะจริยจะยาตะกานัญจะสังโฆโหอนาคชานิธรมานิเอตัมมังคารุตมังอารติวิรติปปามชปานาจะฉันยะโม อภะมาโทจะทำเมสุเอตามังคารมุตมังคาราวุจจะนิวัตโตจะสันตุถิจะกตัญญูตากาเรนะธรรมมัสสะวะรังเอตามังคารมุตมังขันติจะโสวะจะสตาสะมนานันจะทัศนากาเรนะธรรมมัสสะกัชขาเอตามังคารมุตมังตาโปจะพัมมะจรย์ยานจะอริยสัจนะทัศนานิพพานสัจิกิริยาจะเอตามังคารมุตมังภูรสะโลกะ ธรรมมีหิติตังยัสะนะักรรมปฏิอโศกังวิรัชังเขมานเอตามังคาลตามังเอตาทิสานิจต,ตาวานะสัพพะทะมะปะราชิตาสัพพะทะสถิงข้าชันติตันเตสังมังคารมตมันติบทที่สิบสองบทสวทรัตนะบริสยังคินจิวิตังอิทาวาหวุรังวาสเกสุวายังรัตนะพีตังนะโสมัง อธิตถาคเตนะอิทัมปีพุเทรละทัมปีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขยังวิรักขะมาทังปรีตังยัตฉะคาสักยะมุยสมหิโตนะเตนะธรรมะนะสมาธิคินชีอิทัมปิธรรมเแระทัมปีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุทำยมพุทธเสถโผปริวันนิยสุจริงสมาธิบานันตานิกัญยามหุสมาธินาเตนะสะโนะวิชติอิทัมปิธรรมเแระทัมปีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ เยปุคาราอัฏฐสตังปัสสะถาจตตริเอตานิยุคานิหติเตทักินัยยาสุขัสสะสามัคคเอเตสุทินานิมหาภารนิธรรมปิสังเคและธรรมปีตังเอเดนะสัจเจนะสุภะติโหตุเยสะปะยุตาอนัสสาทันเหนะนิคามิโนโคตมะสาสะนัำหิเตปฏิปตาอนัตตังวิไคหะอัฏฐามุธานิพุติิปุญชมานาอิธรรมปิสังเคและธรรมปีตังเอเดนะสัจเจนะสุภะติโหตุทีนังปุระนังณว่างนัตติสัมภวังวิรัตจิตายติเก ภาวะสมิงเตคินาพิชาอวิรุยฉันทานิพันติธีรายะทายามปฏิโปอิทัมปิสังเคระดับงปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัิโตรวันที่สิบสามโพสวดธรรมบทสร้างสวัสดิ์อตาฮาเวชิตังเสโยยาจายามอิตราปชาอตตปันตสะปดสะสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโปนะคมาโรสะหคมโมนาชิตังอปะชิตังกยิราตถาลูปสะจันตุโน บทที่ส4บสโอสวดเกสาปุตตสูตรภาสิตมิทางตเตนะภะควตาชาณตาปัสตาอระหตาสัมมาสัมพุเทนะเอธะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปรม,มะปรารยามาอิติกิรายามาอิตกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยะคะเหนะอาอาการะปริพิตกเกนะมา ทิฏฐินิชานักขันติยามาพระพระรูปตายามาสะมโนโนครุยธาตุเมเหะอัตานาวชานยธาอิเมธรรมะอากุระอิเมธรรมะสาวัชอิเมธรรมะวิญยุขราหิตาอิเมธรรมะสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอาตตุเมเหะปะชะเหยยายธาตุเมเหะอัตานาวชานยธาอิเม ธรรมากุสราอิเมธรรมมาอนัวชาอิเมธรรมมาวิยญยูปะสัทธาอิเมธรรมมาสมัตาสมัตินาหิตายะสุขายะสังวัตปันติอัฏฐะตุเมหิอุปะสัมปะชะวิหะเอยยาธติวัที่สิบห้าบวสวดอุปเนิยสูตรอุปะนียติชีวิตะมัปปามายุมชรูปะเนตัสสับนะสันติตนาเอตังพยังมรณีเปคมโนปุญญานิกกอิราชะสุขาวานิ อุปาิยติชีวิตะมะป,ปะมายังชรูปะนีตาสานะสันติตานาะเอตังพะยังมาราณีเปคขามโนโลกาวิสังตะชะเหสันติเปโขโยธาเกยนนสังยะโมวาจายุธถเจตาสตาตังตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมานโนปะกะโลติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโน สุขะมาปะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณทุกขติงคัจติธรรมมาจารีสเพสังคาราอิจจติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินธติทุเขเอสัมโควิสติยาสเพสังคาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินธติทุเขเอสัมโควิสติยาสเพธัมมาอัตตาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินธติทุเขเอสัมโควิสติยา บทที่16บวสวอาาาดอปนกะชา,า,าดกอปนกะถานะมีเกทุติยังองหุตกิกาเอตัธันยะเมทวีตังคันเหยยะอปนกังพะหุเวสลาัาานังยันติปภะาตานิวินานิอัฏฐานิจะอาราบรุขะเจตยานิอนุสาพยตัฉิตาเนตังโขสลาัาานังเขมังเนตังสละนะมุตตะมังเนตังสลานะเนตังสลานะมาคามะ สพะทุกขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสาระังคาโตจตตริอริยสัจจานิสามัปปัญญาปัสสติทุขังทุขะสมุปะสมุปปาทางทุกขะจะอติจะอะติกามังอริยันจะถังขีกลางทุกขูปะสะมัคคะพินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสานะมุตมังเอตังสาระเอตังสานะมาคัมมะสพะทุขาปมุจติ บทที่สิบเจ็ดประสวดพระเทการัตะคาถาอาอติตังนานวาขเมยะนปติคังเอขอนาคตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงพระธิติตามปะหินันตังอป,ปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนาจาัจะเดอะธรรมังตถาตถา,า,าวิปัสสติอสังหีรังอสังุปังตังวิทา มนุพลุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่อนเงี้ยไม่ความแลรในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ผู้ทรงเถิดอาเชวะกิจจะมาตะปางคชัญยามารดังสูเวพึงทำความเคสเสนวันนี้แหละใครเล่าสรุ้ความตายในวันพุ่งนายิีโนสังคารันเตนะมาหาเสน,น,านาณ์มัชนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับัจุราผู้มีศีลาย,ยนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตาตันธิตังตังเวปเทกะอัตโตติสันโต อจิคเตวุนิธิพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกตอิอย่างนี้มีความเพียรไม่เกินครานทางกรวันและทางคืนาแล้วว่าผู้มีลาทีหนึ่งเจริญด้วยประกาศชนิแลบทที่สิบแปดระสวดปินหาปาัจเจเวขณะปะาถักแปลชาลธรรมมุมหิชาลังอะันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วมพ้มความแก่ไปไม่ได้ะยาธิธรรมมุมหิปะยาะธิอระรนติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วมพ้มความเจ็บไข,ข้ไปไม่ได้รรมรณธรรมมุมหิมารณังอะันติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิยหิวนาพเยหินานาพาววิลาพาวเราจะละเว้นเป็นต,ต่างๆคือว่าจะต้องพัดพา,าจากของักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมสักมหิกรมะทายาธากรมะโยนิกรมะพันธุกรรมะปฏิสรนณาเรามีครามเป็นของของตนมีกรามเป็นผู้ให้ผลมีครามเป็นแดนเกิดมีครามเป็นผู้ติดตามมีครามเป็นที่พึ่งอาศัยยังกมงรมังกริสมิกระยนานังวาปาปังวาตสะท,ทายทาธาวิสามิ เราทํากรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายายทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆน,นสื่อไปเอวังอาเมหิอภินหังปจัจเวคคิดพังเราต้งหลายคุณพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิบทที่สิบทสดเทวาตาอุยโยชนคาถา ภูคาปตาจริทุขาพยาปตาจริพยาโสกาปตาจริโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัฏฐาจามิหิสัมพรังพุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุมรรดูสัพสัมปติสิทธิยาธานังทธรันตุสัทธายาสีลังละคันตุสัพทาภาวนาพิรตตาโหตุขาจันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยองพระหาตานันจเตชีนอนังขังปัธมิสัปโสบที่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคาถาอันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยปะนามเส ยาเทวตาสันติวิหาราวสินีทูเปะทูเปคาเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงตาธรม,มาธาเนนะพระวันตุภูเทตาสทิงกรนเตทะวิหารมนทะเลเทราจะมัชาณวคาจะพิกโวสารมิกาธานปฏีอุปาสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราส,ะสป,ปานะปูตาสุขิตาพระวันตุเตสลาู้ชาเยปิจะอันทะสัมภาวะสังเสทะชะตาอัฐโวปาปาปาติกานียนิขังธัมมะวรัง ปฏิจเตสัพเพปิทุกสะกรณุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธัมมธทราจปุคราสังโฆโหตุสมโควะอทายะจะหิตายะจะอัมเหร,รักตุสัทธมโมสัพเพปิธรรมะจริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธมมอริยปะเวทิเตบทที่สิบเอ็ดบทสวดสภะปฏิาทานะคาถาแปลหันธรรมยังปฏิาทานะคาถาโยพระนามเสคุณยสิธานิกตะสะ ยานันยานิกะตากะตานิเมเตสัญจภพาคิโนหนตุสตานันตาปะมานากาเยปียาคุณะวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทายโยทิถาเวจาปะยะทิถาวาอันเยมชัตตะเวริโนสตาทิถาติถันติโลกสมิงเตภูม,มาจตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวการา สังสารตาพระวพเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนภะชานันติเทวาเตสังนิเวยทยุมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมธนะเหตุนาสัพเพสัตาสัทธาของตุอเวราสุขชีวิโนเขมะภะทันจะปะปวนตุเตสา,สาสาสิจตังสุภา ขอชาต์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหลา่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและพิดังข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นฟางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําหนดสี่มีขันท้าและขันหนึ่งและขันสีตท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหลา่าใดทราบการ ให้สนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เ่าใดย่อมไม่ราบการให้สนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุราบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวนอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสํเาเร็จเถิดเพื่ออนุภาพแห่งสัจจะอิธานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงสแห่งการบูชาพระรัตารายด้วยภาษาไทย อด้วยการสัตยาบุตรสดมนพระสุภพฤติและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีกับข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งอทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวราชทั้งหลายโปรดอนุญาตนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อทุกทางแล้วโปรดอนุโมทนาให้กับข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิณพิพินาโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรพระโพนิเมตพิหารตลอดจักรุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเพียรด้วยอนุภาพแห่งพระพฤต่างๆ